อย่างนี้เลยไง
เออสารกันเลย
สองมือเลยนะเอาเปลี่ยนทางนี้ดีกว่ามั้งอีกแล้ว
เจอพวกนี้ไปเท่าไหร่มั้ง
เมื่อกี้เห็นหนูเห็นตัวเหรอ
อีกแล้ว
เห็นแล้ว
นี่เอาจับทางโคนเอาจับทางปลายแทน
ว่าว่าเสร็จหมาว่ะ
ไปมันออกมาเถอะมันจะได้ไปไม่ไกล
เอาเลย
ไอ้ตัวนี้มันจ้องแน่นอน
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมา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 
พอพอใจพอ
พอพอพอ
โอ้ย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 
พอพอแล้วใจแตกแล้วเอ้ย
โอ้ยแตกแล้ว โอ้ยไม่ต้องตีแล้วมั้งไส้ไหลขนาดนั้นแล้ว
เสร็จหนู
บอกแล้วจะเสร็จหมาจะเสร็จหมา
ปล่อยเลย
เสียของหมดเลย
ก็บอกเมื่อกี้บอกพวกนี้ตีกัน
กัดแค่มีเกี้ยวถึงเกี้ยว
ไปไหนวะ
ไส้ไหลเลย
แย่นะไปใต้ดินไงเมื่อกี้เนี่ยว่าไกลปลายไม้ปลายเหล็กมันแหย่เข้าไปได้มั้ง
แล้วมันต้อง